ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวังดีเสมอ Channel พื้นที่เล็กๆ ที่เรามาพูดคุยกันเรื่องหัวใจอย่างจริงใจ 5 นาทีรู้เรื่อง EP นี้ ผมอยากชวนทุกคนมานั่งพัก สูดหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณอยู่คนเดียว แล้วรู้สึกสงบมีเมื่อไหร่ เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือที่พูดตรงกับคำถามนี้ที่สุด หนังสือชื่อว่า พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว ผลงานของโกโดะโทกิโอะหนังสือที่สอนเราว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีคนอยู่ข้างๆเสมอไป แต่มาจากที่เรารู้จักอยู่กับตัวเองอย่างสบายใจ ข้อคิดแรก การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าเราอ้างว้าง โกโดะโทกิโอะเขียนไว้ว่า การอยู่คนเดียวไม่ใช่การหนีจากโลก แต่คือการกลับมาหาตัวเอง หลายคนกลัวคำว่าอยู่คนเดียว เพราะกลัวเหงา แต่จริงๆ แล้ว ความเหงาเกิดขึ้นได้แม้อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ในขณะที่ความสงบกลับเกิดขึ้นได้ แม้เราจะอยู่ลำพัง ผู้เขียนบอกว่า ช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียว คือช่วงเวลาที่เรากำลังซ่อมแซมพลังใจ เหมือนแบตเตอรี่ที่ต้องชาร์จบ้าง เพื่อจะกลับไปใช้ชีวิตอย่างมั่นคงขึ้น ข้อคิดที่ 2 ถ้าอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระ เราต้องไม่กลัวความเงียบ ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบและเต็มไปด้วยเสียงรบกวน เรามักพยายามหาความบันเทิง เพื่อไม่ต้องเผชิญกับความเงียบ แต่โกโดะโทกิโอะบอกว่า ความเงียบคือพื้นที่ที่หัวใจได้พูดกับเรา เมื่อเราเงียบพอ เราจะเริ่มได้ยินเสียงในใจตัวเอง เราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไร ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่แท้จริงของเราเอง ข้อคิดที่ 3 อย่าใช้ชีวิตเพื่อตามใจคนอื่น จนลืมฟังหัวใจของตัวเอง ผู้เขียนพูดถึงกับดักของการถูกยอมรับว่า เรามักทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นชอบ จนค่อยๆสูญเสียตัวตนโดยไม่รู้ตัว แต่เขาบอกว่า ชีวิตของคุณมีค่า แม้ไม่มีใครปรบมือให้ เราควรเลือกสิ่งที่เรารู้สึกดีจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ต้องการคำอนุมัติจากใคร เมื่อเรากล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง เราจะไม่ต้องพึ่งพาคำชมใครอีกต่อไป ข้อคิดที่ 4 การกล้าอยู่คนเดียวทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนอื่น ฟังดูขัดแย้งใช่ไหมครับ แต่โกโดะโทกิโอะอธิบายไว้ชัดเจนว่า คนที่อยู่คนเดียวได้ คือคนที่พร้อมจะรักใครบางคนอย่างไม่ยึดติด เพราะเมื่อเรารู้จักตัวเองดีพอ เราจะไม่ต้องการให้ใครมาเติมเต็มช่องว่างในใจ แต่เราจะแบ่งปันความสุขที่มีอยู่แล้วกับคนอื่นแทน ความสัมพันธ์ที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่การพึ่งพา คือความสัมพันธ์ที่มั่นคงและอิสระที่สุด ข้อคิดสุดท้าย ใช้ความโดดเดี่ยวเป็นพื้นที่เติบโต ไม่ใช่กำแพงกั้นใจ ผู้เขียนสรุปไว้อย่างงดงามว่า ถ้าเรากล้าอยู่คนเดียวอย่างสงบ เราจะอยู่กับใครก็ได้อย่างมีความสุข การอยู่คนเดียวคือโอกาสในการเติบโต โอกาสในการฟังเสียงในใจ และโอกาสในการสร้างพลังภายในที่มั่นคง เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ไม่กลัวจะอยู่คนเดียว คือคนที่เข้มแข็งพอที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระจริงๆ หนังสือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว คือคำชวนให้นั่งนิ่ง ๆ แล้วหันมามองข้างใน เพื่อจะพบว่าเรามีพลังมากกว่าที่คิด คุณไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นมาเติมเต็ม เพราะคุณเต็มอยู่แล้ว ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ หวังว่าข้อคิดจากพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว จะช่วยให้คุณกล้ากลับมารักตัวเอง และใช้ความสันโดษเป็นพลัง ไม่ใช่ความเศร้าอีกต่อไป หวังดีเสมอ Channel หวังดีกับคุณเสมอนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ